And it went like this, say, oops, I got 99 problems singing bye bye bye. Hold up.
Hello everybody and welcome back CKKID Channel สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกับพี่ฝนเช่นเดิมอ้าวนั่นมุกกุนี่นะ สวัสดีค่ะพี่ฝนแล้วก็เพื่อนๆทุกคน วันนี้มุกกุมาเล่นกับพี่ฝนด้วยค่ะ ใน map ที่ชื่อว่า Roblox Fashion นั่นเองนะคะ เกมจะสนุกขนาดไหนไปเล่นกันเลย ไปกันเลยมุกกุ เอ๊ะว่าแต่กินอะไรอยู่น่ะ อ๋อ ขนมปังทาแยมค่ะ เดี๋ยวคราวหน้ามุกกุเอามาแบ่งให้กินนะคะ โอเค โอเค มุกกุงั้นวันหลังเอามาแบ่งให้กินมั่งนะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย เราจะต้องทำการแต่งหน้าแต่งตัวกันก่อน อุ๊ย ดูเหมือนว่าเขาจะมีกฎให้เราแต่งตัวแบบน่าเกลียดน่าเกลียดงั้นเหรอ เอาล่ะ การแต่งตัวแบบน่าเกลียดของเราจะแต่งแบบไหนดีล่ะ เอาล่ะ เรามาเปลี่ยนสีผมกันก่อนดีกว่า สีแบบไหนดีนะ งั้นเอาเป็นสีชมพูแป๋นแหลนแบบนี้เลยก็แล้วกัน มาดูที่หน้าตากันบ้าง จอร์จจอร์จแกอยู่หรือเปล่า อยู่สิพี่ฝน พี่ฝนจะแต่งตัวแบบไหนเหรอ แต่ว่าพี่ฝนนะแต่งยังไงก็น่าเกลียดอยู่แล้วนะ เอาแบบเป็นตัวเองก็ได้ โถจอร์จเขาบอกว่าให้แต่งตัวแบบน่าเกลียดน่าเกลียด พี่ฝนน่าเกลียดที่ไหนกัน พี่ฝนออกจะสวยปานนั้น เออเออชมตัวเองก็ได้ด้วยเหรอ เอาล่ะ แกอย่าพูดมากเลยดีกว่า เอาตรงนี้เป็นโหมด VIP งั้นเหรอ แหมอยากจะเข้าไปบ้างจัง แต่เข้าไม่ได้เพราะว่าต้องเสียตังค์ เก็บตังค์ไว้ซื้อขนมกินกันดีกว่า เอาล่ะ ตรงนี้มีปีกสวยมากๆเลย ว้าว ฉันจะกลายเป็นสไปเดอร์แมนดีไหมล่ะ เออพี่ฝนสไปเดอร์แมนที่ไหนเขามีปีกล่ะ เขามีแต่แบทแมนต่างหาก เอาเหรอ ฉันพูดผิดอีกแล้วเหรอ ไปจอร์จเดี๋ยวเราไปดูฝั่งตรงข้ามกันดีกว่า ตรงนั้นเขามีอุปกรณ์ accessory เยอะแยะเลยนะ แต่เอ๊ะดูเหมือนว่าตอนนี้ฉันยังไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเลยล่ะ ใส่แต่ชุดชั้นในทำยังไงดีล่ะ งั้นก็ไปหาเสื้อผ้าสิพี่ฝน มามามาดูทางนี้ เอาล่ะจอร์จฉันเจอเสื้อผ้าของฉันแล้ว ฝั่งตรงนั้นน่าจะเป็นฝั่งผู้หญิงนะ เมื่อกี้เป็นผู้ชายใช่ไหมเราจะใส่ชุดอะไรดีล่ะจอร์จ เขาบอกว่าให้ใส่แบบน่าเกลียดน่าเกลียดใช่ไหม งั้นพี่ฝนก็ไม่ต้องใส่อะไรเลยสิ จอร์จนี่แกทำอะไรเนี่ย เขาให้ใส่เสื้อผ้าก็ใส่ไปเถอะนะ ไม่งั้นมันจะอนาจารนะ มันจะโป๊เกินไปหรือเปล่า โอ้โห ตรงนี้ก็แพงจริงๆเลย มีตรงไหนที่มันไม่ค่อยแพงมั่งมีไหมล่ะจอร์จเอ้ย พี่ฝนนี่จนตลอดเลยนะ แค่149 Robux นี่ซื้อไม่ได้เลยเหรอ โอ้โห จอร์จแม่บอกว่าให้เราเก็บตังค์ไว้ซื้อขนมกินมากกว่านะ ของแพงๆไม่ต้องไปซื้อหรอก เอาตรงนี้ก็ได้เนี่ย ตรงนี้ราคาไม่ค่อยแพง เห็นไหมของฟรีมีในโลกเห็นไหมล่ะจอร์จดูสิใส่แล้วก็สวยด้วยนะ ฮะ ฉันเจอแล้วล่ะจอร์จนี่ ชุดกวางเรนเดียร์นี่ชุดแบทแมน งั้นเอาชุดนี้ก็แล้วกันนะจอร์จ เอ้ยแต่ว่าฉันเนี่ยนะ จริงๆแล้วไม่ค่อยอยากจะใส่ชุดน่าเกลียดแบบนี้หรอก ฉันอยากจะแต่งตัวแบบสวยๆดีกว่า ฉันทนดูตัวเองไม่ได้แล้วล่ะจอร์จเดี๋ยวฉันขอรีมูฟอุปกรณ์เหล่านี้ออกไปก่อนดีกว่า เอาละจอร์จจากที่เราน่าเกลียดกันมาตั้งนาน ฉันจะสวยบ้างแล้วนะ เหลืออีก 70 วินาที เราจะทันไหมเนี่ย เออพี่ฝนจะทันเหรอดูคนอื่นเขาแต่งตัวกันไปไกลแล้วนะ หน้าตาสวยๆกันทั้งนั้นเลย แม้แต่ผมกับปีกก็เอาออกกันเหรอ ใช่แล้วล่ะจอร์จเราจะไปทนหน้าตาทุเรศทุเรศน่าเกลียดน่าเกลียดแบบนี้ได้ยังไงกันล่ะ โอ้โหดูหน้าสิฟันเหยินมาเชียว เราไปแต่งตัวสวยๆบ้างดีกว่า เอายังไงดีล่ะ อันนี้ก็แล้วกัน เอาล่ะ ผมของฉันจะต้องเปลี่ยนสีสักหน่อย มาฮึบเป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะจ๊ะ เอาสีอะไรดี สีทองละเวลาเหลือนิดเดียวเดี๋ยวไปขอใส่เสื้อผ้าก่อน เอาละจอร์จเหลือเวลาอีก 34 วินาที มุกกุไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ เอาละใส่ปีกมาแล้ว มาดูเสื้อผ้ากันดีกว่าจอร์จโอ้โห เหมือนฉันกำลังเชียร์มวยอยู่เลยล่ะ พูดตลอดเวลาไม่รู้ว่าเพื่อนๆน้องๆเขาจะรำคาญบ้างหรือเปล่านะ <laughs> แต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้ารำคาญแล้วก็ทนทนฟังไปก่อนก็แล้วกันนะ เอาล่ะ เราแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว เหลือเวลาอีกประมาณ 9 วินาที เดี๋ยวเราไปดูอ c เซสซอรี่เพิ่มเติมกันดีกว่า มีอะไรให้ฉันอีกบ้างไหมนานไงล่ะมงกุฎเก๋ไก๋สไลเดอร์ไปเลยวู้ฮู้ เอาล่ะ หมดหน้าที่ของฉันแล้ว ไปดูกรรมการกันบ้างดีกว่า ว่าเขาจะให้คะแนนเราเท่าไหร่ นี่เรามาถึง fashion week ที่ลอนดอนแล้วนะเนี่ย ดูสิ ฉากหลังเป็นปราสาทสุดหรูหรา สีชมพูด้วย เอาล่ะ ใครจะเป็นคนเดินแบบคนแรกนะ เอาล่ะ สวัสดีทุกคนผมเป็นกรรมการนะครับ ครั้งนี้ใครจะสวยกว่ากันมาประชันกันเลย มาแล้วมาแล้ว มาเริ่มต้นด้วยคนแรก ชื่ออะไร โอ้โหน่ารักมาก น่าโหดมาเชียว เอาล่ะ ฉันให้เธอ2 ดาวนะจ๊ะ ต่อไปเป็นใครกันนะ แหมดูท่าทางการเดินนี่สิทะมัดทะแมนมากเลย ตกลงเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายกันแน่ มาแล้วค่ะ ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไป มาในชุดกระโปรงสีชมพู เดินมาอย่างสง่าผ่าเผยโบกมือทักทายเห็นจักรแล้โผล่มาแล้วสวยมากๆเลย คนนี้เราให้1 คะแนนวู้ฮู้ดีใจด้วยนะจ๊ะ คนต่อไปจะเป็นใครกันนะ เอคุเอคุใช่ไหม คนนี้น่าจะเป็นผู้ชาย ถ้าอ่านชื่อผิดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ เอาล่ะ อุ้ยร้องไห้มาเลย อย่าร้องไห้เลยนะจ๊ะ ให้ไปแล้ว1 คะแนน <laughs> เอาล่ะ ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปมาแล้วมุกกุ มุกกุมาในชุดผมสีทอง เสื้อแขนสั้น กางเกงขายาวมีขาดรุ่งริ่งนิดหน่อย เอาล่ะชุดนี้เท่มากเลย ให้3 คะแนนวู้ฮู้ เอาล่ะ เดี๋ยวมาดูผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปดูนะคะ ว่าเขาจะแต่งตัวเป็นแบบไหน ว้าว คนนี้มาอย่างสง่าผ่าเผย สวยงามมากๆเลยค่ะ ถึงเขาจะแต่งตัวผิดประเภทไปหน่อย แต่ว่าก็สวยงามมากๆเลย โรบอก CK คิดโอเล่ฉันเชียร์เธออยู่นะจ๊ะ พี่ฝนคนอะไรเชียร์ตัวเองก็ได้ด้วย แหมจอร์จถ้าเราไม่เชียร์ตัวเอง แล้วจะไปเชียร์ใครงั้นล่ะ เอาละผู้เข้าแข่งขันคนนี้เป็นคู่แข่งของเราแน่ๆเลย มาในชุดปีกสีม่วง กระโปรงสีม่วงเหมือนกัน แต่ว่าผมเนี่ยสงสัยจะลืมย้อมนะจ๊ะ เป็นสีขาวมาเลย เออฉันไม่ได้ลืมย้อมจ้ะฉันตั้งใจ มาแล้วค่ะ ผลคะแนนที่กรรมการเขากำลังจะโหวตให้ โดยท่านผู้ชมกดให้คะแนนมาด้วยนะคะ ใครเป็นที่หนึ่งว้าวจอร์จอุ้ยฉันเป็นที่หนึ่งละจอร์จอุเล่เก่งวะเล่าโอ้โหพี่ฝนเก่งสุดยอดเลยในเรื่องของความน่าเกลียดเนี่ยใช่ไหม <laughs> โอ้โห เราได้ที่หนึ่งนะคะ แต่ว่าคะแนนของเราก็ค่อนข้างเยอะเชียวเนาะ ได้ตั้ง 13 ดาวแน่ เยี่ยมยอดไปเลยชนะมา 1 คะแนนค่ะ เอาล่ะ ในชุดต่อไปจะต้องแต่งตัวแบบไหนเอ่ย เขาบอกโจทย์มาว่าเซลฟี่งั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะพี่ฝนดูเหมือนว่าครั้งนี้ เราจะต้องแต่งตัวไปเซลฟี่ถ่ายรูปสวยๆนะ นั่นพี่ฝนทำอะไรอ่ะ เอาก็โจทย์เขาบอกว่าถ่ายรูปเซลฟี่ไงล่ะจอร์จเราก็จะแต่งตัวสวยๆ แต่ว่าฉันน่ะอยากจะเป็นเซเลอร์มูนน่ะ โอ้โห พี่ฝนแต่งตัวเป็นเซเลอร์มูนอีกแล้วเหรอ ไม่เบื่อหรือไง ไม่เบื่อหรอกจอร์จใครจะไปเบื่อคนสวยกันได้แล้ว เอาล่ะ เดี๋ยวฉันจะไปหามงกุฎใส่ก่อนดีกว่า เอาแบบไหนนะถึงจะเหมาะกับเซเลอร์มูนแบบฉัน เอ๋ตรงนี้ไม่ค่อยจะมีมงกุฎเลย เอาละจอร์จฉันเจอแล้วนี่ มงกุฎสีแดง เรียบร้อยแล้ว เราจะต้องไปหาชุดใส่ แล้วก็ไม้คทาด้วยนะ เอาล่ะ พี่ฝนแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเจ้าหญิงเซเลอร์มูน มนต์แห่งจันทรา จงสำแดงฤทธาณบัดนี้ เหลือเวลาอีกประมาณ 15 วินาทีอ้าวมุกกุ โอ้โห มุกกุแต่งตัวมาน่ารักฟรุ้งฟริ้งมากเลยอะเขาบอกว่าเขาจะแต่งตัวแบบนี้ไปเซลฟี่กับพี่ฝนด้วยล่ะ ใช่แล้วล่ะพี่ฝน เดี๋ยวไปดูรอบคัดเลือกดูนะว่าครั้งนี้ใครจะเป็นผู้ชนะ เอาล่ะมุกกุ เราไปดูกันดีกว่าว่าผู้เข้าแข่งขันเขาจะแต่งตัวกันแบบไหน ไปกันเลย โอ้โห เราอยู่ในวันเดอร์แลนด์ด้วยนะเนี่ย ในฤดูหนาวอีกต่างหาก ดูสิ มีหิมะตกด้วยนะ ผู้เข้าแข่งขันคนแรกเขาจะแต่งตัวกันเป็นแบบไหนนะ มาแล้วครับ ผมเป็นกรรมการ3ท่าน ฉันก็เป็นกรรมการเหมือนกันค่ะ ผมก็เป็นกรรมการเหมือนกันครับ โอ้โห กรรมการแนะนำตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ คนแรกมาในชุดสีชมพูหรูหราฟูฟ้า แต่ว่าแต่งตัวน้อยไปหน่อยให้1ดาว คนต่อไปจะแต่งตัวเป็นแบบไหน มาลุ้นกันดีกว่า การแต่งตัวเซลฟี่นั้นจะต้องแต่งตัวแบบอู้ฟู่หรูหราฟูฟ้า โอ้โห ดูสิคะเนี่ย มาในชุดเซรามูน มนต์แห่งจันทรา จงสำแดงฤทธาณบัดนี้ โอ้โห คนนี้ต้องให้คะแนนเต็มหน่อยแล้ววู้ฮู้ <laughs> เอาล่ะ ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปจะเป็นใครกันนะ คิวบอย คิวบอยมา คิวบอย คิวบอยเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายกันแน่คะอ๋อ ปกติฉันก็เป็นผู้หญิงค่ะ แต่ว่าบางทีฉันก็เป็นผู้ชายแล้วแต่อารมณ์ค่ะทุกคน โอ้โห คิวบอยแต่งตัวมาอย่างหรูหราฟูฟ้า ถือกระเป๋าแบรนด์เนมมาด้วย อย่างนี้ต้องให้2ดาว เอาละค่ะ มุกกุมาแล้ว มุกกุมาในลุคของกระต่ายน้อย ถือลูกโป่งน่ารักฟรุ้งฟริ้ง โพสท่า action อย่างหรู เอาละค่ะทุกคน ให้ดาวหนูเยอะๆนะคะ เดี๋ยวหนูจะเลี้ยงไอติมค่ะ แหม มุกกุเรียกคะแนนจากผู้ชมน่าดูเลยนะจ๊ะ เอาล่ะ ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไป ว้าว คนนี้ก็ใช่ย่อยนะคะ ชื่ออะไรก็ไม่รู้ อ่านไม่ทัน ต้องขออภัยด้วย มาในลุคคุณนายค่ะ ถือกระเป๋ามารองเท้าสีแดง ใส่หมวกมาด้วย เต้นดึกเดือยอะจืบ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  ไปล่ะ คนต่อไปอากุ อากุมาแล้ว คนนี้เป็นผู้ชายมาดแมน โอ้โหท่านกรรมการครับ ให้คะแนนผมเยอะๆหน่อยนะครับ ปริง ผมยิ้มให้ด้วย ปริง <laughs> โอ้โห แต่งตัวมาน่ารักเหมือนกันนะคะ เอาล่ะ ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปจะเป็นใครกันนะ มาแล้ว QAC QAC โอ้โห คนนี้ใส่ชุดดำมาเลยค่ะ เป็นเจ้าหญิงสาย dark นะคะ ให้2คะแนน ฮะ อะไรนะ ให้คะแนนฉันแค่2คะแนน เดี๋ยวเถอะ ฉันจะสาปเธอให้กลายเป็นกบไปเลย โอ้มาแล้วก็เกยจนกลายเป็นกบ อบอบอุ๊ยตายแล้ว เขาสาปพี่ฝนกลายเป็นกบไปแล้วค่ะ แย่จุงเบย เอาล่ะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าใครจะเป็นผู้ชนะ ว้าว มุกกูเป็นผู้ชนะนั่นเอง ตามมาด้วยโรบอก CK Kid ได้ที่2 ส่วนเจ๊เมริวิเซนได้ที่3จ้ะ เฮ้ย ยังดีว่าฉันได้ที่3เฮ้ย ไม่งั้นฉันจะสาปทุกคนให้กลายเป็นกบทั้งโลกไปเลย ใจเย็นๆนะจ๊ะเจ๊เมเรฟิเซนต์คราวหน้าเรามาแต่งตัวกันใหม่ก็ได้จ้ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกไหม ถ้าชื่นชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้พี่ฝนและมุกุต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ รักทุกคนนะคะ If you like this video clip, please follow and subscribe our channel. Thank you for watching. Goodbye. จุ๊บจุ๊บพี่ฝนเดี๋ยววันนี้มุกกุเลี้ยงขนมนะ โอเคมุกกุขอบใจมากนะ เดี๋ยวคราวหน้ามาเล่นกันใหม่เนอะได้พี่ฝนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ทุกคนบ๊ายบายจ้า